รุ่นกันครับพี่น้องเอ้ยครับเนี่ยเป็นไหหยังเนาะพี่น้องครับเนี่ยเอาสิเป็นไหทองคำเรือสิเป็นไห ก็บ่ฮู้จักคือกันพี่น้องอ่ะส้มแซ่ครับพี่น้องส้มแซ่เด้อพี่น้องครับนี่ส้มสมัย บัวไฮโบราณเพิ่นว่าพี่น้องส้มแส้ครับ
โอเคจังสั่นเลยติปุ้ยเอ้ยข่อยบ่กินนำเด้อจังซั่น
ใส่เลยพี่น้องมามาครับมา ลมบ่อยๆพี่น้องให้ฝนมันละมัน นี่พอได้เอามาหน้าครับพี่น้อง
บ่เอาบ่เอาบ่หัก
พ่วน ออก
บ่หักกันติ
มาหน้าพ่อได้มาเลี่ยมหญ้าเลี่ยมหยังครับพี่น้องพ่อได้อยู่น้ำงัว อ่ะจังได๋ก็ไปกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องครับหาสิเมนูเด็ดๆอิหยังก็ฝากพี่ตอนน้องเหมือนเช่นเคยล่ะครับไปเบิ่งครับพี่น้องสิเป็นเมนูอิหยังครับพี่น้อง
ล้างที่นี่
จ๊ะเอ๋พี่น้อง รุ่นกันครับพี่น้องเอ้ยครับเนี่ยเป็นไหหยังเนาะพี่น้องครับเนี่ยเอาสิเป็นไหทองคำเรือสิเป็นไห ก็บ่ฮู้จักคือกันพี่น้องอ่ะรุ่นกันเรื่อยๆรุ่นกันยาวๆครับพี่น้องสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งมานี่ล่ะพี่น้องเอ้
เอา ไอ้ปุ้ย
ย ไม่หยัง
รุ่นกันยาวจังได
เอายาวตัว
พาพี่น้องกินยายมันได้สิได้กิน
จักแล้ว จักยาวบ่ยาวเดี๋ยวสิเปิดให้พี่น้องเบิ่งครับอีกรอบนึงเด้อพี่น้องเปิดเลยเห็นบ่
เบิดเลย เบิดเลย โอ้
บาทนี่พี่น้อง
ใช่หยังล่ะ
มาใส่แล้วเนาะนี่เมา
เป็นหยังล่ะมันหนีบมือได้หลายปุ้ย
มาพี่น้องขออนุญาตบาดค่ำครับ โอ้ยตั้งไว้ใส่เนาะ โอ้หอมครับพี่น้องเอ้ยครับนี่มาแล้ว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 พี่น้องครับ
หนีบเลยไหม
เดี๋ยว จดนี่พี่น้อง
อ๋อมือกระล่างแล้วล่ะ
ล่างแล้วครับมือส้มแส้ครับพี่น้องส้มแส้เด้อพี่น้องครับนี่ส้มสมัย บัวไฮโบราณเพิ่นว่าพี่น้องส้มแส้ครับส้มเป็นตอนส้ม
ไอ้ปุ้ยสมแต่โบราณจังใดมันคือ
บ่ โบราณเพิ่นพาเฮ็ดนี่ล่ะ
ดีว่าเนี่ย
ส้มแส้ครับนี่มันสิเป็นตอนยาวๆจังซี่ครับเป็นหยังคือเอิ้นว่าส้มแส้ครับพี่น้องนี่มันตอนยาวครับ เฮาก็กินไปนำซอยไปนำถ้าเป็น กำลังดีก็สีกินเลยก็ได้ครับเต็มไหหม้อกอกได้พี่น้องครับนี่2 โลเต็มๆครับนี่เต็มไหครับโอ้โห พวกนะ ส้มแส้ครับสีมือแม่วันศิลป์ล้วนๆครับพี่น้อง อ้าวท่านเคยกินจักเทียได้พี่น้องส้มแส้
บ่ทันได้เคยเฮ็ดจ้ะ
บ่
แต่ว่าก็เฮ็ดคืออันสมเฮานี่ล่ะ
แมน มักใส่ไหไว้2 มื้อ 2 คืนมาเลยพี่น้องบ่ได้นอนมันหอมผักไหลย่างอ้อมตู้กับข้าวอยู่หอมอีหยังหอมอีหยังวันว่า เทียมันส้มแส้พี่น้องมึงเนี่ยตัวตอนยาว
เอาบอกข่อยเฮ็ดตอนยาวข่อยก็เฮ็ดตอนยาว
โอ้ส้มแส้เนาะปวดโอ้โห
สมแซ่เพิ่นเฮ็ดจังซี่ติพี่น้องคือเพิ่นเฮ็ดจังใดดอก แต่ปุ้ยว่าเฮ็ดยาวๆค่ะนะ
นี่ล่ะผู้เสี่ยงว่าส้มแส้สมัยเก่าเฮ็ดยาวๆครับจังเต็มไหคือเก่าเด้อพี่น้องครับนี่ กินไปน้ำครับเพียกินไปน้ำจกออกไปน้ำครับเอาเคียงครับออกมาจักหน่อย
ยังดีล่ะ บ่ทันได้เห็นอยู่
มันหมื่นเนาะพี่น้อง
เออละ
เนาะ
เอาไว้ไปกินบัดนี้พี่น้อง
เต็มไหมากอกคือเก่าไป สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่ขึ้นหอดสู้ทุกคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักอีกรอบนึงจ้า
อีกรอบหนึ่งครับพี่น้องมาครับพี่น้องกินส้มแส้นำกันครับพี่น้องมื้อนี้ ปวด ตอนยาวๆครับพี่น้องเป็นยังคือเอิ้นว่าส้มแส้ที่มันเป็นตอนยาวครับ พี่น้อง
เอ้า
ก่อน
ไว้ไปใส่
หลายนอนน้ำ
ฮะ
หลายนอนน้ำ
บ่เห็น
อยู่หันละ มันห้องบอกอยู่ว่าหันนี่
อุตส่าห์ว่าเพิ่นบ่ลงปักเขา
เอานี่เต็งมาในลมแห้งพี่น้องเลยบูบับบูบับอยู่ มีนี่มีบักลิ้นฟ้าเผาพร้อมนะพี่น้องมีเทิงบ่เผาครับลิ้นฟ้าหลายหลายครับพี่น้องมันเปีย ลิ้นฟ้าเบ้าถนอม
ว่าสิว่าอยู่
เปีย มาครับพี่น้องอันนี้ยังเต็มไหหมอกกอกคือเก่าครับแซ่บๆกันครับพี่น้องมานี่
จกได้ก็บ่บกเด้
ปวดนะโอ้โห บ่พันเลยพี่น้องพันคำเขาเลย ปวด
โอเคจังสั่นเลยติปุ้ยเอ้ยข้อยบ่กินนำเด้อจังซั่น
ใส่เลยพี่น้องมามาครับมา
นี่ข้อยเอาตอนน้อยๆ
คือเขามีพี่น้อง
เผ็ดสะใจดี อย่าหมอมหน่วยเด้อ ให้
ครับ ฝากเขาครับ
อ่อนรวยสวย
สุดยอดเลยพี่น้อง ส้มแส้ครับส้มแส้ ครับ
มันจะมาสมแส มันคือแสติ
งอม
เงาๆ สมสาวสิบ่อันเงากว่านี้
มันว่าหายไปได้
ได้โคตรเอามารุ่นเฮ็ดสมสาวพี่น้อง มันบ่ใส่เป็นขาพุ่นติ สมสาว สมไม่สาวไหมพี่น้อง ยังเงาก็สมแสก
ลงไปบ่อยพี่น้องให้ฝนมันหลับมัน
จังซี่ติไป
มาน้องสำหรับ พันผักเลย แม่ไอ้พี่น้อง จด โอ้ปวดกินมันไปตากแห้งก็ได้
ไปทอดกับแซ่บเพื่อน มันบ่
อืม โอ้ตอนแน่นอนดีพี่น้อง ไซส์ครับ
นี่ข้อยเฮ็ดส้มเนาะส้มแซ่
มาเด้อพี่น้องเลย วันนี้มากินข้าวนำครับ ลวกกันแล้วครับ ไอ้ส่วนนี้มันแก่แล้วครับ
แก่ก็ต้องกิน
มัน
เพราะมันหยิบกินด้วยบักพริก กัดทีละเล็กละน้อยเอา มันเผ็ด
พอถ้าเชียร์ปั๊มกันแล้ว โอ้ย
ซื้อหอนหาไปแล้วเนาะ แล้วบ่มีตำเผ็ดบ้าง
คุณเคยกินเผ็ด
ส้มแซ่หาลังอันก็ขาดแล้ว อย่าเห็นน้ำ
เห็นน้ำเนี้ย โอ้ผักของพี่น้อง
ว่ามันลืมอัดอ่ะ ยัง
นั่นนี่
ขอบคุณนะจิ้มน้ำปลาเพิ่ม
ลมแห้งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็มีแสงเสียงแสงสอดเข้าไปนำ
ต้มงัวเลยพี่น้อง มันส้มบักหลายเลย
หานอนนะ
ว่าบาปลูก ลูกไส้ล่ะ อีหลาโม่กับยันหัก ผู้อื่นหลายกว่า ส่วนหน้าส่วนหลังแม่อยู่ออกมาหน้าบ่ได้จ้ะ น้องโม่
มันท้อง
เพิ่นอ้วนเพิ่นยังบ่หอนหน้า
เหลืออีกเดือน2 เดือนเลยเนาะ
สองกว่า
ก็หักเนาะ
ยามเพิ่นคลอดมันสิได้เอิ้นหมอบ่ เอิ้นแพทย์ราตรีแหละ
ป่านนี้เราเป็นมอน
อันนั้นล่ะ แพทย์ราตรีแพทย์ประจำตำบล
เราเคยเอาหมูออกลูก
ก็เคยเลี้ยง
เข้าครับพี่น้อง
เต็มคอก เดี๋ยวนี้เราหันมาเลี้ยงควายแล้ว
ลิ้นฟ้าบ้าวถนอมกำลังดกครับ
พอสิไป หามาไว้อั่นเป็นหมู่น้องหลายอยู่เดะ
นะ
หาน้องบุญรอดอยู่
จะไปหาไปอีก <coughs> มามือแรกก็ไม่ได้นอนนอนเลย นอนเฝ้า
แล้วมีลุงน้อย
โอ้ยห้องไปได้ก็ลุกขึ้นมาลูบหัวกับเศร้า ดึกๆลุกขึ้นไปเหี่ยวก็ห้องอีกไปแล้วโอ้ย
เบิ่งข่อยเบิ่งมือเจ้ากันนะ
ยัง
ถืออิหยัง
ผมหูหมอ มันก็เห็นไม่เป็นหรอก
พอกัน โถเลยโลด ตอนยาวก็ตุ่มเอาเนาะ
ตุ่มเอาตัว
ลืมบอกให้ฟังว่า คั้นเอง ตัวนี้อ่อน อ่อนพอดี นี่อ่อนพอดีไป
ตัวกัน
หน่วยใดอีก
มันหน่อยเขียวๆฮะ
อ๋อคือหน่วยอ่อนปานใด
มันแม่นอันเนี้ย โอ้ นอนเนี่ยได้พี่น้องครับ
ก็ซะสิคักสิแน่ เขาเจ้าไปซื้อเป็นต้นบักใหญ่บักพริกหมู่เนี่ย ต้นละ100นะอยู่ตลาดนั้นที่12
เป็นหน่วยเล่นป่ะ
เป็นหน่วยพร้อม
พอซื้ออยู่นะ
อัน มันสิบ่ตายติข้อยเอาไปพะนะว่า บ่ตายเฮ็ดจั่งใดก็บ่ตายพะนะ ก็เลยไปเสริมซอยแม่ค้าอีกบ่ตายดอกจ้าข้อยก็ซื้อมาต้นจั่งซี้ล่ะที่จริงก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องแต่ว่า
บอกซอยเพิ่นเอาเป็นขายบ่
บ่แม่น แต่ว่าเจ้าของเคยเอามาปลูกแหมแต่ว่าบ่ได้ซื้อดอกแม่นเอามาปลูกมันก็ติดอยู่
ต้นใหญ่ ขอเพิ่นบ่
มันกำลังสิวายเขาเจ้าลวกออก เอามาปลูกมันก็ติด มันบ่ติดง่ายคือต้นน้อยเท่านั้นล่ะ เป็นกระถางใหญ่ๆเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วมันอั่นรากมันเจริญเติบโตได้ดีแล้ว มาเอามาลงขี้ดินเลยมันก็สิเท้าไปได้หลายนะ
อืม
ได้ไกล แต่ว่าต้นน้อยกำลังกล้านี่ จั่งซี้สิเอาไปกล้าอยู่พี่น้องอันนี้เอามาโชว์
อู้แซ่บครับพี่น้อง สุดยอดครับ อันนี้บ่แม่นข้าวเหนียวใส่เด้อพี่น้อง ปั้นข้าวใส่อั่น
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวคั้น
แม่นมันยังเป็นไวครับ
ให้มันส้ม
โอ้ ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งเฮ็ดซอยคืออยากตากแห้งล่ะพี่น้องแต่ว่าคัดเอาสีงามๆครับ แล้วก็มายองใส่กระเทียมคือเฮาคั้นส้มธรรมดาเลยพี่น้อง
คั้นส้มน่ะ
ปั้นน้ำออกครับเพราะว่าอย่างเดียวลงไห ไหมันสิบ่แตกคือตองครับ ให้เอาง่ายๆว่าปั้นน้ำข้าวมันออกครับมันเหลือแต่น้ำนัวมัน
ไหกับตองบ่คือกันพี่น้อง
แม่นตอง
ใบตองมันสิเป็นจั่งซี้
ซึมซับ
อันไหมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง
โอ้ย สาระบ่ได้เลยครับพี่น้อง ตองมันแตกครับมันสิซึมออกคันน้ำเป็นบ่เป็นครับเพราะว่าไหมันบ่แตกครับพี่น้องมันสิเป็นอาจืออาจะมันสิแหละกอดตอดพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดห่อบ่เป็นมันก็แตก
แล้วมีละคันพี่น้อง เอาได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับแชร์หลายๆเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ได้ที่พาพี่น้องครับกินข้าวกินน้ำครับ นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ส้มไหหรือว่าส้มแส้ครับพี่น้องมื้อนี้ไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขร่ำรวยสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
คิวฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง